หยังนั่นน่ะ
น่าจุบ
ซื้อบักแตง
แม่น
เท่าไหร่ละนั่น
ถุงละ 20 บาท มาถุงละ 10 บาท
แน่ คือขายให้ข่อยถืกแท้บาด
ถุงละ 10 บาทจน
ถุงละ 10 บาท
แม่น
เท่าไหร่นั่น สองถุงเท่าไหร่
สองถุง 20 จัว
สองถุง 20
เอาบ่ย่อ
สองถุง
เอาอยู่บ่
เอามา
ซื้อซอยแล้วแน่
เอามา
สองถุง 30 นั่น
เออ สองถุง 30 บาทเด้อ
โอ้ย บ้า 20 บาทนี่
สองถุง 30 บาท
30 บ่มี 30
สิให้สองถุง 30 นี่เอาอยู่บ่
20 20 บาทตัวนั่น
ก็เออ ถุงละ 20 บาทนั่นล่ะ ข้อยว่าคนที่ซอยเจ้า ข้อยเจ้า เอา สองถุง 30 บาทนี่ได้อยู่บ่
ได้
ได้
ได้หมด
เออ
มื้อนี้ข้อยสอนมานะ
แม่นจ้อยเอา ถุงละ 10 บาท ถุงละ 10 บาท เป็น 20 บาท
เออ จ่ายแล้วไปไวๆ
เออ
เงินในกระเป๋านั่น เออ ซอยเล่า บอกว่า
เอามา
ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตาม
เอามา เอามา เอาเจ้า
เอา
อุ้ย
ก็ให้แบงค์ร้อยนั่นเด้ ทอนมาติล่ะ
ทอนนี่เหรอ
มันไม่ได้เงิน มันไม่ได้ทอน
ใจเย็น เปิดเบิ่งในกระเป๋าเงินแบบหลาย
อุ้ย 20 บาทมา
อันมันมี
มันมีแต่แบงค์ร้อย
ข่อยมีแต่แบงค์ร้อยอีหลี เห็นบ่นี่ ข่อยบ่ได้ตั๋วแต่นี่ก็แบงค์ 500 เอา
แบงค์หรือจะเอาแบงค์ 500
แม่ว่าซะมาอยู่
บ่มี
บ่มี
เจ้าน่ะได้เงินขายมาบางหันกระทอนมาติล่ะ
ขายออกไป
เอา
ขอแต่แบงค์ 20 มา
เอาแบงค์ 20 ในกระเป๋าซะนี่
เอา ก็สิว่าขายให้ข่อยสิกินหยังเนาะบัดนี้
แบงค์ร้อยก็บ่ให้ข่อยได้เย็นนี่ โพดคัก ฉันสิมีบ่ล่ะ
ถุงละ 10 บาทอยู่จ้ะ
ที่ใส่ละเธอเอากระเป๋า
อย่าสิ ขอบคุณ FC ก่อน
ขอบคุณครับ พี่ดี
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
มันบ่แม่นเด้ สองถุง ถุง 10 บาท ถุง 10 บาท ถุง 20 บาทอยู่นี่
โอ้ บ่
เออ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับด้วยพี่
ขอบคุณครับ เอจีซีครับ
จังสี่ จังสี่ บ๊ายบาย พรุ่งนี้ไปหาหน่อยนะ อยู่ที่บ้านนะ
ครับ
โอเคครับ บ๊ายบาย